เป็นยังไงอุ้ย
Hello.
ผมจะบอกให้นะว่าน้องออม ปาดพี่จอห์นสโนว์ครับผม
อะไรเขาตัวแตกเองพี่
น้องออมปาดพี่จอห์นสโนว์เชื่อผมดิ
เห็น
อ๋อจำบอกให้ได้เลยคุณต้องเชื่อผมนะ
ใช่
ผมไม่ได้เป็น
น้องออมสุดหัวใจที่มี
เขาไม่ได้เป็นเอาดิ
Swapper ทำงานหรือยังฮัลโหล
ที่
ตามมึง
อาชีพที่ดีที่สุดก็คืออาชีพนี้แหละเหมาะสมกับเราที่สุดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่กดหัวใจนะครับมากดให้ผมหน่อยขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ โอเค
อเล็กเป็นตาที่สี่อเล็กเป็นตาที่สี่
กูไม่อยากเดินไปไหนเลยกูนึกแล้วมันต้องตบปุ่ม
ไม่ไหวแล้วจริงอเล็กเป็นตาที่สี่
อะไร เฮ้ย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 ใครพูดวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ผมบอกเลยนะว่า
สี่ได้เลย
Swapper ทำงานนะพูดแค่นี้แหละ
พี่เอง
โอเค
เล็กจัดจัดเนี่ยใช่เลยฆาตกร
นี่ไง swap ทิปเหรอ
เรียบร้อยกู
swap ทิปเหรอ
แล้ว
นี่คืออาชีพที่ไม่มีใครฆ่าเราได้เว้ยอาชีพที่เราสามารถที่จะสลับผลบทกับใครก็ได้ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่า มันแบบแสงยานุภาพเป็นขนาดไหน ไอ้ใครหน้าไหนก็ตามที่แม่งพยายามมาแบบกับผมนะฮะ คุณดูเอาไว้นะครับ มากินรักกันรักกันก่อน รักกันรักกัน รักกันรักกันรักกันนี่คือท่ารักกันของผมกับพี่กินครับ เป็นยังไง เป็นยังไงอุ้ย
Hello.
ผมจะบอกให้นะว่าน้องออม ปาดพี่จอห์นสโนว์ครับผม
อะไรเขาตัวแตกเองพี่
น้องออมปาดพี่จอห์นสโนว์เชื่อผมดิ
ปวดอะไรแล้วอ่ะ
อ๋อจำบอกให้ได้เลย
ใช่
Swapper ทำงานหรือยังฮัลโหลคุณต้องเชื่อผมนะ ผมไม่ได้เป็น
ปุ๊บน้องออมสุดหัวใจที่มี
เขาไม่ได้เป็นเอาดิ
โอ้
บอกเลยโหวตแล้ว
เอา
เอาเฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณมากผมซื้อพวงมาลัยไปไหว้พี่ขอบคุณมาก บอกแล้วใครจะเอาผมออกเหรอ ใครจะเอาผมออกเหรอมีไหม ใครมันพยายามเอาผมออกนักหนา ฮะ ไม่ได้หรอก <laughs> โอเค ผมจะต้อง ว้าว
Hello.
ใครแม่งเฮ้ยไอ้นี่เดินแปลกๆเฮ้ย เดี๋ยวรอเสร็จก่อนนะเดี๋ยวรอเสร็จก่อนนะเดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะว่าใครเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่คนนั้นจะเป็นด้วยนะ ไอคนนั้นแหละเป็นเชื่อผมดิไอคนที่อยู่ตรงนี้เป็นใช่แล้ว แอบเอาเราหนีกันหนีกันหนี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 กันหนีกันหนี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 กัน ขอบคุณดาวเมื่อกี้พี่ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับเห็นนะ เพื่อน โอ้ กูอย่าตายนะโว้ย ทางที่ดี ทางที่ดี โว้ยแม่งมั่วๆเลยดีกว่าโดดท่อดีกว่า เดี๋ยวตายหนีก่อนแอบอยู่ แอบก่อน
เย้เย้เย้
เย้ว้าวสุดยอดเลย
พี่รู้ว่าเองเป็นอะไรอะไรพี่จะโหวตเองและเองจัดการไหม
เฮ้ย
พี่ทำ quest เสร็จแล้วรู้ว่าใครเป็นแต่พี่อยากให้เองสืบ
โอ้โหงั้นพ่อบ้านไม่ได้เป็นมีพี่ไมค์พี่ต้องพี่จีที่เป็น
อืม
พี่ไมค์ครับก่อนคอมมูดับพี่ไมค์อยู่ไหนครับ
อ่าอยู่หัวยานจ้ะ
แล้วพี่ไมค์เดินผ่านหน้าคอมมูป่ะครับ
มุดมา reactor ครับไม่ได้เดินครับ
เฮ้ย เป็น miner เหรอพี่อ่ะพี่ฟังผมนะฆาตกรอ่ะเดินเล่นอยู่หน้าเดินอยู่ตรง commu เดินเล่นอยู่แสดงว่าพี่ไมค์ไม่ใช่ละ
พี่โหวตอเล็กแล้วนะอเล็กต้องทำให้ยานลำนี้ปลอดภัย
อืม
เฮ้ย
อ่ะ
แท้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 พี่ต้องกับพี่จีแล้วล่ะพี่จีพี่หมั่นไส้ผมแต่เว็บแรกแล้วใช่ไหมพี่
เออว่ะอเล็กมึงจัดเขาหน่อยดิมึงจัดพวกแก
จัดแล้ว นี่เลยครับผมเพจผลที่อย่าเสี่ยมอย่าเสี่ยม Swapper ว้าว อย่าเสี่ยม Swapper ชิบหายแล้ว ผมว่าผมเป็นที่ต้องการของสังคมมากเลยตอนเนี้ย <laughs> เอาไงดีวะ ผมอะน่าจะเป็นที่ต้องการของสังคมมากๆตอนเนี้ยใครๆก็อยากฆ่าผม เอาไงดีวะ เดินกลับมาบ้านเลย ไม่กล้าไปแก้คอมมูเลยว่ะ ต้องไปว่ะ เราต้องไปว่ะ เราต้องไปว่ะถ้าไม่ไปผมตายนะทุกคน ต้องไปว่ะ ไม่อยากไปอ่ะตายแน่ๆเลยอ่ะ เงี้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วว้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ โอ้ ชิ้นนี้ก่อนนี้ก่อน ชิ้นนี้นี้นี้นะ Swapper แม่งไม่มีกดตุ่มไงทุกคน นี่คือ Swapper อันดับหนึ่งของโลก ว้าวเชื่อพ่อบ้านเฮ้ยพ่อบ้านไม่น่าเป็นพ่อบ้านกดตุ่มได้ปะ ไม่ได้ใช่ไหมเอาไงดีวะเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะมันโดนฆ่าเนี่ย เอาไงดี เฮ้ย เชื่อพี่ไม้ พี่ไม้ยังอยู่โอเคทุกคนยังอยู่ พี่ไม้ reactor ดังพี่ไม้ไปแก้เขาต้องการหาผม ผมว่าผมแอบดีกว่าทุกคน ผมว่าผมแอบดีกว่าเอาไงดีวะเชี่ยตายเองโอ้โห
สวยสวย
Yes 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 yes
เล็กไป
MVP Swapper อันดับหนึ่งของโลกว้าว
เป็นมาสเตอร์
ว้าวนี่แหละของจริงเจ้า เป็นไงล่ะครับบอกแล้วนี่คือ Swapper อันดับหนึ่งของโลก
ต้องไม่ติดคอมมูพี่แล้วดัก
เฮ้ย
เหมือนเป็นแพ้
หล่อพอแล้วเปล่าว้าว
ไม่เจอเขาหาไม่ได้
Swapper อันดับหนึ่งของโลกได้ยังไงวะเนี่ย
เอ้ยอเล็กอเล็กรู้ไหมว่าผมอ่ะ
มึงโชคดีมากนะอะไรที่มึงเป็น swapper ไม่งั้นมึงโดนปวดออกแน่
คือคนที่ใส่ ผมใส่โล่ให้อเล็กอเล็ก swap ผมออกเฉยเลยอ่ะแบบงงจัด
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน